ไม่ใช่ความผิดของใครเลยเอาเป็นว่าเป็นเป็นความผิดของผมละกัน ที่ ผมไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถเพียงพอ ที่จะดูแลรายการมวยของผมให้มันเป็นไปตามความพอใจของทุกคนได้ เราเลยตัดสินใจว่า สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของรายการมวยที่เวทีมวยรังสิตทั้งสองรายการ ทั้งมวยมันสนั่นเมืองแล้วก็มวยวันศุกร์
ครับ
สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะจัดการแข่งขัน หลังจากสัปดาห์นี้ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไป ช่วงเวลาวันอังคารกับวันศุกร์เรายกเวลาทีวีของเราที่มีอยู่ เรามีสัญญาอยู่ช่อง True for You เรายกเวลาตรงนี้ให้กับเวทีมวยราชดำเนิน ซึ่งเขาจัดรายการมวยสามยกของเขาอยู่ เป็นรายการมวยน็อกเอาท์
ครับ
นะครับ
เขาก็จะประกบมา
เขาก็จะประกบของเขาเลยโดยที่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยแล้วจะเป็นรายการมวยสามยกแบบที่เขา
ครับ ครับ
เฉพาะเฉพาะอังคารกับศุกร์
ทำอยู่ ถูก
ครับผม
เฉพาะอังคารกับวันศุกร์ที่จะเป็นรายการมวยของเวทีมวยราชดำเนินรายการมวยน็อกเอาท์
ครับ
นะครับ ก็ไปดูกันแบบสามยกแบบนั้นละกันนะครับ ส่วนรายการมวยวันพฤหัส ตอนนี้คำถามมันเกิดขึ้นมามากมายว่า
ครับ
แล้วมวยในสังกัดจะทำยังไง
ครับ
จะอยู่กันยังไงต่อ
ครับ
จะมีพื้นที่ไหม
ครับ
นะครับ วันนี้ผมมองกลับ ผมมองในมุมกลับอีกมุมหนึ่งว่า หลังจากที่ทุกคนด่า จัดมวยไม่ได้เรื่อง
ครับ
คู่มวยไม่ดีหลุด
ครับ ครับ
จัดมวยซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา
ครับ
วันนี้วันพฤหัสของของที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยในอนาคตต่อไปเดือนหน้าเนี่ย